สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dandy World สำหรับวันนี้ <laughs> เออ ในที่สุดก็มาถึงแล้วกับการพยายามเล่นจนจนได้อะที่พูดแบบนี้เนี่ยผมมั่นใจมากๆนะครับว่ากิจกรรมอีสเตอร์เนี่ยที่มีมาตั้งแต่โอ้โหเดือนที่แล้วและจนถึงวันนี้นะครับอีกไม่แค่กี่วันข้างหน้ากิจกรรมก็จะจบซึ่งวันนี้นี่แหละเป็นวันที่ผมจะเคลียร์ทุกอย่างใช่ครับผมจะเคลียร์ทุกอย่างเก็บให้ครบทุกตัวในกิจกรรมซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียวนั่นเองนี่ครับ Bassie อีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นผมต้องการแค่ตัวเดียวในคลิปนี้ผมมั่นใจว่าเจอแน่นอนไม่มากับดวงก็การันตีไปเลยอะคลิปนี้มันต้องเล่นอะถ้าไม่จบวันนี้เนี่ยไปเล่นวันพรุ่งนี้คือ <laughs> ไม่เอาอะเอาให้จบวันนี้แล้วก็ซื้อวันนี้เลยทุกอย่างก็จะจบผมก็จะไปเล่นแมปอื่นได้ <laughs> เป้าหมายคือต้องต้องการเล่นแมปอื่นเลยแมปนี้นี่ผมเล่นต่อเนื่องมาหลายอาทิตย์แล้วไหมน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วเนาะเออจำไม่ได้เหมือนกันนะเล่นนานมากอยากไปเล่นแมปอื่นบ้างครับตอนนี้เนี่ยแมปอื่นเนี่ยโหอัปเดตกันกระหน่ำ summer sale ผมไม่ได้ไปเล่นเลยไอ้ที่บอกว่าไม่ได้ไปเล่นเนี่ยคือไม่ได้เข้าไปเล่นจริงๆนะครับอ่ะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับแล้วก็ฤกษ์งามยามดีวันนี้เป็นวันที่น่าจะดีนั่นแหละเดี๋ยวเราไปซื้อ skin ใหม่กันดีกว่า skin skin อ่านี่มาก็เหลือแค่ skin อันเดียวแล้วนะครับเป็นสีออกเป็นอิฐไหมอิฐแดงอะไรพวกเนี้ยเอออ่ะซื้อมาเลยแล้วกัน skin แล้วก็ใส่มาครับนี่เรียบร้อยโอ้ยกำลังดีเลยแล้วก็นี่ด้วยครับสาเหตุที่วันนี้มันเป็นวันที่ดีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ Bassie ฮะแต่ว่าเป็นตัวที่รับมือได้ง่ายใช้คำนี้ดีกว่ามันก็เลยทำให้เกมมันเล่นง่ายขึ้นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเนี่ยก็จะมีจำพวกตัวที่เคลื่อนที่ได้เร็วโดยเฉพาะตัวที่เคลื่อนที่ได้เร็วนั่นแหละผมมักจะไม่ค่อยชอบเลยมันแบบมันเคลื่อนที่เร็วอะฮะแล้วก็อ่าใช้คำว่าอะไรดีมันคาดการเส้นทางได้ยากอ่าจริงๆนะมันคาดการเส้นทางได้ยากมากเพราะว่าถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยที่เคลื่อนที่ไม่ค่อยเร็วนะครับผมจะคาดการได้ประมาณหนึ่งบอกแบบนี้ดีกว่าเนาะจะคาดการได้แต่ถ้าเป็นตัวที่เคลื่อนที่เร็วเนี่ยโอ้โหมันคาดการไม่ได้ครับบางทีมันก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้างอะไรพวกเนี้ยแล้ววันนี้เจอคอนนี่นะครับซึ่งมันรับมือง่ายอย่างที่ทราบกันยกเว้นว่าจะไม่ทันสังเกตอันนี้ก็เสียเลือดฟรีๆนะ <laughs> แต่ผมก็ไม่เคยโดนคอนนี่โจมตีเลยนะครับยกเว้นว่าผมจะตั้งใจให้มันโจมตีเองนั่นแหละแต่ถ้าเล่นจริงๆเนี่ยผมมักจะไม่ค่อยเจอไม่ค่อยโดนเลยดีกว่าเอออ่ะพูดมามากพอแล้วเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ต้องเจอแล้วก็ต้องซื้อด้วยไปฮะ let's go มาครับ มาถึงกันสักที วันสุดท้ายนี่ขอแบบดีๆเลยได้ไหม ชั้นที่ห้าเจอเลย เอาละเท่าที่ดูก็ยังไม่เห็นดอกไม้นะครับ ก็คงคาดเดาไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และว่า ว่าอะไรครับทุกคน ว่าอะไร ไม่เจอไง เฮ้ย เดี๋ยวขอเช็คก่อน ว่าไม่เจอจริงใช่ไหม โอเค ชัดเจนนะครับ เอ็กซัน คือเหมือนรู้ว่าเป็นตัวกิจกรรมมาทุกชั้นเลย เออ เอาจริงนะ มาโคตรบ่อย คือไม่ต้อง อ่า คือไม่ต้องทุกๆห้าชั้นก็ได้ มันมาแทบทุกชั้นอยู่แล้ว <laughs> ขยันมาจริงๆ อ่ะ แต่ก็คงคาดหวังไปมากเองแหละ เนาะ สรุปในกิจกรรมนี้ผมก็อาจจะไม่เจอชั้นที่ห้าเลยก็ได้นะครับ คือถ้าเกมเนี้ยผมเจอ Bassie เลยเนี่ย ชั้นที่ห้าผมก็ไม่เคยเจอมาก่อน อ่า คือผมเข้าใจแหละว่าโอกาสมันน้อย แต่ว่ามันก็มีโอกาสเกิดไง ผมก็อยากจะเจอสักครั้งหนึ่ง แค่สักครั้งเดียว <laughs> ให้ชื่นใจหน่อย นี่ไม่มาเลย อ่ะอ่ะอ่ะบ่นมามากพอแล้ว เดี๋ยวไปไปเจอกันอีกทีในชั้นที่สิบนะครับ ไปฮะ let's go โอเคครับ ชั้นที่สิบแล้ว ตอนนี้ก็เจอบล็อกเทนแล้วก็เอกซัน เจ้าเก่าเจ้าเดิม เหมือนเดิมเป๊ะๆ <laughs> ยังกับหนังม้วนเดิม โอ้โห มาอีกแล้ว ขยันมาจริงๆ แต่ก็ดีกว่าไอ้ตัวที่เคลื่อนที่เร็วนะ ดีกว่าไอ้ตัวนั้นหน่อย ตัวนั้นคือไม่ได้เลยไม่อยากเจอเลย <laughs> อ่ะ ชั้นที่สิบก็ไม่เจอนะครับ แล้วก็เหลือผมแค่คนเดียวแล้วด้วย หวังว่าชั้นที่สิบห้าจะเจอนะ แล้วไฟก็ไม่ต้องดับบ่อยด้วย เล่นยาก อ่ะ ข้ามชั้นนี้ไปก่อน เดี๋ยวไปเจอกันในชั้นที่สิบห้าแล้วกัน let's go โอ้โห ชีวิต ชั้นที่สิบห้าแล้วครับ ไฟดับอีก ขอเธอ เจอเธอนะ โอ้โห จะไม่เจอจริงๆเหรอ อ่า มีไหมครับ แถวนี้ใครเห็นอีกเนี่ย โอ้ย เจ้าตัวนั้น โอ้โห เอาละ ขอคิดก่อนนะ ว่าจะไปต่อดีหรือเปล่า คือมันอาจจะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วก็ได้จริงไหม ที่ว่าไปไปชั้นที่สิบหกอะ แล้วก็เจอเลย อ่า มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ โอ้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนี่ <laughs> โคตรโชคดีเลยนะ คือมันแบบมันเหมือนมีไหมเนี่ยฮะ ที่ว่าจะมีคนหนึ่งท้อก่อน และอีกคนหนึ่งก็จะขุดไปเรื่อยๆจนเจอเพชร อารมณ์เดียวกับอันนั้นเลย <laughs> เอ้ยถ้าไปแบบอีกแค่นิดเดียวอีกแค่ชั้นเดียวเนี่ย ถ้ามันเจอขึ้นมา มันจะเสียเที่ยวนะ แต่มันก็จะมีอีกความคิดหนึ่งก็คือ ถ้าไปแล้วไม่เจอล่ะ มันก็เสียเที่ยวเหมือนกันนะ เออ คล้ายๆมีมนั้นเลย แต่ก็ช่างเตอะ ผมจะลองไปเรื่อยๆดูนะครับ เผื่ออาจจะจับพลัดจับผลูผมไปยันชั้นที่ยี่สิบได้เลย เออ ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าไปไม่ถึงเนี่ย โอ้โห เสียเวลามาก ผมเล่นมาชั่วโมงกว่าๆแล้วเนี่ย ดีนะที่ผมเอา trinket เพิ่มความเร็วมาด้วยไม่งั้น โอ้โห เล่นยากแน่นอน อันนี้ก็ยังไม่ถือว่าวิ่งเร็วระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็เร็วกว่าที่มันเป็นอ่ะ มันยังดีกว่า ก็ถือว่าโอเคนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอตั้งใจเล่นก่อน อีกนาน ยังไงก็ไปกันครับ let's go เอาอีกแค่นิดเดียว เอาหน่อย ชั้นที่สิบเก้ากับเครื่องสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม ปรูดปรูดไปเลยปรูด เรียบร้อย โอ้ เอ้ย ไม่น่าเชื่อ เล่นมายันชั้นที่ยี่สิบไม่เจอเลยนะครับ ระหว่างชั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคือ main character ทุกตัวไม่เจอเลย ไม่ออกเลยนะครับ ดวงนี่ ต้องมาเอาการันตีอะแล้วก็มาถึงจนได้ เล่นมาเกือบจะสองชั่วโมงแล้ว <laughs> อ่ะ รีบหาแล้วก็รีบจบกันนะครับ โอเค Bassie เห็นแล้ว Bassie เห็นแล้วแต่เหมือนผมเหมือนผมได้ยินเสียงสุนัขเลย โอ้โห คือจริงๆแค่ให้เห็นก็พอนะครับ แต่ว่าเพื่อความชัวร์เดี๋ยวผมจะเก็บการวิจัยสักสักอันละกันนะ ถ้ามันมีให้ผมเก็บ อันนี้อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมโอเคโอเค อันเดียวครบแล้ว เก็บเก็บเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมด เอาอะไรก็ได้เก็บมาให้หมด เก็บเก็บเก็บอืมเอ็กซันหมดเลยเรียบร้อย อ่ะแต่ว่าเจอแคปซูลอันนึงแล้วก็ให้ Bassie เห็นแล้วก็น่าจะขึ้นมาที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เกินอยู่แล้ว คิดว่างั้นนะ เดี๋ยวไปดูที่หน้าล็อบบี้กัน มาไหมเวลาที่รอคอยเรียบร้อยนะครับ ทุกคนคิดว่าครบไหม มันต้องครบแหละ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย เก็บมา โอ้โห เฮ้ย โล่งแล้วฮะ โล่งอก ได้เล่น map อื่นแล้ว <laughs> ไม่ได้มีอะไรเลย ได้เล่น map อื่น แต่จริงๆก็คือมันอยากได้อยู่แล้วล่ะตัวเนี้ย ผมอยากลองเล่นมากๆ อ่ะ ก่อนที่จะไปซื้อนะครับ เดี๋ยวมาดู Trinket กันสักเล็กน้อยนะ Trinket นี่ครับ ช่วยอะไรเนี่ย ก็คือจะเป็นการไฮไลท์นะครับ ก็คือเราจะมองเห็นไอเทมได้ อ่า ทั้ง map เลยเหรอ โอ้ เขาบอกว่าทั้ง map เลยนะครับ ในระหว่าง Panic Mode อ่า แต่แป๊บหนึ่งนะ คือเขาบอกว่า User ที่สวมใส่ Trinket นี้นะครับ จริงดิ ก็คือ ทุกๆคนเลยใช่ไหมที่มี Trinket นี้ คือมันจะดีใช่ไหม มันแค่ไฮไลท์ไอเทมนะครับ ผมไม่รู้ดิ <laughs> คือไฮไลท์ที่ว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นไอเทมทุกไอเทมเลยนะครับ น่าจะยกเว้นแค่แคปซูลกับเทปมั้ง แต่ในส่วนนี้เขาก็ไม่ได้มีวงเล็บบอกนะว่ายกเว้นอะไรหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวก็ต้องไปลองดูกัน แต่สาระสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ เรียบร้อยกระบวนความซื้อมาได้เลย เอ้ย โอ้โห ตะกร้าผมเหลืออย่างเยอะเลยครับ เดี๋ยวมาดูซื้อ skin กันดีกว่า skin ตัวแรกเลยนะก็คือของ Bassie นั่นแหละ ก็ซื้อมาได้เลยครับ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวผมขอเลือกซื้อ skin ก่อน ตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่พันสี่นะ ซื้อได้อีกสองตัว ซึ่ง Pebble นี่ เอ้ย มันดูน่ารักดีนะ <laughs> ผมซื้อเก็บไว้ก่อน น่ารักดี ส่วนอีกอันนึง ให้ใครดีเอ่ย คอนนี่ก็เจ๋งดีนะ แต่ อ่าอ่ะคอนนี่แล้วกัน ดูเยอะดี แต่มันม่วงทั้งตัวไปหน่อย <laughs> อาแต่ก็ดีนะครับ มาไหม คลิปนี้ยังไม่ได้เล่นนะ แค่ซื้อนี่ก็ปวดหัวแล้ว <laughs> อ่ะ ลองใส่ดู เรียบร้อย นี่ครับ ได้มาครอบครอง ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาเล่นแล้วกันเนาะ แต่สำหรับคลิปนี้นั้น ไว้แค่นี้ได้แหละครับ แต่แป๊บหนึ่งฮะ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม